ลูกสาว ลูกสาวยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ลูกสาว ถ่ายรูปด้วยกัน นั่นแต่ ไปคุณลูก เราวิ่งอ่ะ วิ่งไงช็อตช็อต <laughs> วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งให้ทัน ไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนแล้วนะ โอ้ไม่ไหวละ พอพอพอ โอ้ กูรู้ว่ามึงอยากวิ่ง กูไม่อยากวิ่ง เอา เอาถือหน่อยสิ เอาถือหน่อย ไม่ถืออีก โอ้ เหนื่อยเว้ย ลูกสาวไปก่อนละ ไปก่อนนะ ไปแล้ว เร็วเร็วเร็ว หนีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเหยียบ แว่นหล่น อย่าเหยียบ โอเค เซ เซไม่ต้องตาม นั่นแหละ โอเค come on come on จะบ้าแล้วอยู่กันสองคน หนึ่งคนก็อีก หนึ่งมา ก็อีกหนึ่งหมาไอ้ทองยิ้มหน่อยลูก come on เราเจออุปสรรคแล้ว อุปสรรคคือเชือก เฮ้ย งานวัดหรือเปล่าเนี่ย คุณลูก พ่อยกให้นะ อ้าว ข้ามไปเร็วเร็ว ข้ามไปสิจะรอทำไม ไอ้ อ่า อ่ะ ให้มึงแว่นดำ เอ็งใส่แว่นดำ ข้าใส่แว่นขาวใส่ไม่ได้ บ้ายิบหาย โอ้ ทอง ไอ้ทอง มาเนี่ย ไม่รอกันเลยโอ้โห จะขึ้นคอกแล้วไม่รอกันทุกทีเลย